Yeah
โอ้ทานได้ไหมคะ
ก็ เท่าที่จำได้นะครับ
กลางกด
มีผมกินอยู่คนเดียว
คุณแม่ ประธานโทษนะคะ คุณอย่าโวยวายใช่ไหมไม่ได้รางวัลนะ เอาดิสีฟาดงวงฟาดงา พื้นหมดพังหมดละ เดี๋ยวเคลียร์ประกันก่อนนะคะ พี่ต้องดูแลหน่อยนะคะพี่ต้องดูแลโอเค
ครับ
และปกติเนี่ยนอกจากถือว่าเป็นประสบการณ์ของ น้องคชาเรานะคะที่ทำขนมเปี๊ยะ
ครับ
พูดถึงอาหาร อาหารที่น้องคชาถือว่าโปรดปรานถือว่าจานนี้จานเด็ดละมาแล้วต้องได้ทานอะไรอย่างเงี้ย
มาแล้วต้องได้ทาน
หรือว่าตื่นปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดนึกได้ในโลกนี้ถ้าเกิดจะต้องให้เลือกทานอะไรเอ่ยเป็นจานแรก
ไส้กรอกฮะ
โอ้ยขายของขายของไส้กรอกอะไร
นะคะ พี่ก็ชอบนะ
อย่าลืมนะครับไส้กรอกชิคเก้นแฟรงค์นะครับผม ขายของอีกแล้ว
ไม่ธรรมดานะคะ ได้เท่าไหร่คะเนี่ย
เขาเป็นพรีเซนเตอร์
นะไส้กรอก เหรอเอาใช่สินะเอ็กไส้กรอก chicken frank นี่มันทำอะไรได้บ้างคะ
แค่ใส่ไมโครเวฟเอาออกมาก็อร่อยแล้วค่ะ
ไอ้คุณโต้งคะประธานโทษนะคะ
เอาไว้ฟัน
คุณโต้งถูกเท่าจ้างเท่าไหร่คะ
จ้างได้ใจ
โอเคไส้กรอก ไม่ยอมแพ้แล้ว ไส้กรอก chicken frank นะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยฮะขนมล่ะ จานโปรดของหนูอ่ะ
ของหนูค่ะ
ของหนูอะฮะ หนูกินอะไรวะ
กินอะไรวะเป็นคนชอบทานขนมไหม
ผม กินได้ทุกอย่างนะครับ
กินพี่ได้ป่ะ ท่านคะ
พี่ลงรถค่ะ
แม้คุณคะน้องก็อยากกินในฉันเนี่ยถามฉันหรือเปล่า ฉันน้องก็กินไหม
ได้ไหมฮะ
โอ้พี่ให้ตั้งแต่วันมา เห็นหนูเดินมาสนามกินแล้วกินเลยกินเลย เอาล่ะเดี๋ยวนี้นะคะเชฟเราทำขนมไม่ทานแล้วนะคะนะน่าจะเหนื่อยกันแล้วเนาะเพราะว่าเราขึ้นขึ้นลงลงนะคะทั้งวันเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะกองทัพเดินด้วยท้อง เราพาไปทานก่อน ใครบอกว่ามากระชาแล้วหิวนะจะทำร้ายจะฆ่าตัวตายทันทีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะพาเราไปทานอาหารถึงมาภาคใต้อย่างนี้น้องเขาบอกแบบพูดถึงเมืองตรังตรังอยู่ที่ใต้ฉะนั้นเนี่ยเราต้องทานอาหารใต้ก่อน
ไส้อั่วครับ ล้อเล่น
ไส้อั่วแกงฮังเลเปล่า นะไส้อั่วไม่ใช่นะอาหารใต้นะอาหารใต้เราทานได้ไหม
ได้ครับ
เคยกินอาหารใต้อะไรบ้างอ่ะคชาค่ะ
คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้ง
แกงเหลือง
แกงเหลือง ผมเป็นคนชอบทานเผ็ด
สตอ
เปล่าครับก็ไปตอนนั้นมามีให้กินแค่นั้นผมก็กินเท่าที่มี
ไข่เจียว
น้องคะอ่านไดล็อกแป๊บนึงค่ะ
อ๋อ
หนูชอบทานเผ็ดเหรอคะ
ทานได้ครับ
อ๋อทานได้อะเป็นคนชอบทานเผ็ดเขาว่าผู้ชายที่กินเผ็ดนี่แซ่บนะ ดิฉันอยู่วงเวียน และสุดท้ายนะคะ
ยังไม่หลุดพ้นนะ
มันดิฉันก็เป็น ambassador นะครับ ของนวลนางนะน้องเขางงนวลนาง
โอ้
คนหลายคนงงโดยเฉพาะน้องเขางงแต่มีคนหนึ่งที่ get โอ้นวลนางก็คือคุณตายฉันเอง
บอกว่านวลนางอาจจะ
ถ้าเกิดนวลนางไม่รู้จักแต่ H
ถ้าบอกว่าซู magazine
ซู magazine นะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามีคนหนึ่งที่รู้ แหมก็เป็นหนังสือแบบว่าเป็นหนังสือเรียกว่าศึกษาพันธ์ค่ะตามได้ตามศึกษาพันธ์ โอเคเดี๋ยวพี่โจ้นะคะพาน้องคชาไปทานอาหารมื้อเที่ยงก่อนที่เราจะเดินทางกันไปออกนอกเมืองนะคะไปไหนฮะ เราจะพาทุกท่านนะคะเดินทางไป เจอ Unseen in Thailand ประทานโทษค่ะ คิดเอา
คิดคักกันสองคน
ขนมเปี๊ยะนี่มันมีใส่กัญชามาป่ะ เห็น ป้ายเห็นทางเดินเห็น ป้ายทางหัวเราะคิกคักคิกคักมีความสุข เมาเลยป่ะเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะเพี้ยงมาเลยค่ะตอนแรกก็เป็น
เมาชา
ตอนแรกก็พังทุกอย่างเลยนะที่ตอนนั้น คุณพี่คะโอเคนะเดี๋ยวจะไปพาทุกท่านไปทานอาหารก่อนที่เราจะไปใน Unseen in Thailand วันนี้นะคะจะพาน้องคชานำทีมคณะพวกเรานะคะไปลอดท้องมังกร นะแต่ว่า พยายามนะคะก็อยากให้พวกเราช่วยกันนะคะบารมีทั้งหลายทั้งปวงนะคะให้ฝนเนี่ยมันเบาๆลงหน่อยนะแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันลำบากมากน้องเดินมาบอกว่าพี่ถ้าเกิดลำบากมากไปดูซิมีผ้าใบไหมนะคะ คลุมทั้งคณะนะคะการจ้าง นะคณะมังกรเชิดมังกรสิงโตนะเชิดสิงโตนะคะแห่กันไปนะคะเพื่อจะล่องเรือนะพูดถึงเมืองตรังอันนี้เล่าให้น้องฟังไปเรื่อยเนาะ จังหวัดตรังเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดของภาคใต้นะเพราะว่าหนึ่งมันมีชื่อเสียงมากเพราะว่าเคยเป็นเมืองท่าเรือไงนะคุณน้องนะเพราะตรังเองนะฮะอยู่ติดกับ ทะเลฝั่งอันดามันนะทางตอนเหนือของจังหวัดนี้นะคะนะก็คือนครศรี นะคะไม่ใช่นครศรีนะศรีธรรมราชไม่ใช่ราชสีมา บ้านใครเอ่ยนะคะนครศรีธรรมราชนะคะนะแล้วก็ทางอีกภาคหนึ่งนะฮะ